สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่กรุงเทพยามเย็นนะครับ วันนี้พบกันวันจันทร์ที่ 4 กรกฎาคม 2559 นะครับ ในกรุงเทพยามเย็นวันนี้อยู่กับเรา 2 คนนะครับ ผมรพัฒน์สิทธิ์ภัทรสิริชัยสินครับ
ดิฉันสาวรักษ์แก้วภูทองค่ะ
สวัสดียามเย็นวันจันทร์นะครับคุณสาวรักษ์ครับ
สวัสดีคุณประภัสสิทธิ์ค่ะ และสวัสดีคุณผู้ชมนะคะ
ครับ
ติดตามกรุงเทพยามเย็นอยู่กับเรา2คนค่ะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ ในช่วงนี้ค่ะ จนถึงเวลา 20 นาฬิกานอกจากวันนี้ค่ะ
ครับ
เป็นวันที่ 4 กรกฎาคมแล้วก็เป็นวันชาติของสหรัฐอเมริกาด้วย
ครับ
และยังคงมีเหตุการณ์นะคะ ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามนะคะ กิจกรรมประชาสัมพันธ์จากทางกรุงเทพมหานครก่อนค่ะ ไปเริ่มกันนะคะ ทางสำนักงานเขตบางพลัดได้เร่งรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนออกมาร่วมกันใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ นางกนิกาสังประสิทธิ์ผู้อำนวยการเขตบางพลัดพร้อมด้วยหัวหน้าฝ่ายโยธา หัวหน้าฝ่ายรักษาความสะอาด หัวหน้าฝ่ายรายได้ หัวหน้าฝ่ายเทศกิจ หัวหน้าฝ่ายทะเบียน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เดินตรวจสภาพพื้นที่พร้อมประชาสัมพันธ์ การใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ และรับฟังข้อคิดเห็นของประชาชนในซอยจรัญสนิทวงศ์ 71 โดยจากนั้นนางกนิกาพร้อมด้วยหัวหน้าฝ่ายทะเบียนและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ร่วมกันแจกแผ่นพับประชาสัมพันธ์ การใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ โดยการตรวจเยี่ยมการให้บริการประชาชน ณ ฝ่ายทะเบียนชั้น 1 สำนักงานเขตบางพลัด
ไปดูกันต่อนะครับที่สำนักงานเขตบางแคนะครับก็ได้มีการจัดประชุมพิจารณาโครงการสุขภาวะในชุมชนเพื่อหาแนวทางพัฒนาชุมชนสุขภาวะที่ดีแบบยั่งยืนนะครับก่อนที่จะมีการหารือในการจัดระเบียบหาบเร่แผงลอยในระดับเขตอย่างต่อเนื่อง นางลัคนาภักดีนฤนาถ ผู้ <coughs> อำนวยการเขตบางแคนะครับเป็นประธานในการประชุมพิจารณาโครงการสุขภาวะในชุมชนโดยมีผู้แทนจากสำนักพัฒนาสังคมผู้อำนวยการการศึกษานอกโรงเรียนเขตบางแคประธานชุมชนเขตบางแคประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินและผู้แทนเขตนะครับ ร่วมกันพิจารณาโครงการและร่วมพัฒนาสู่ชุมชนสุขภาวะเขตบางแคแบบยั่งยืนณห้องประชุมเพชรเกษมเขตบางแคนะครับจากนั้นนางลัคนาได้เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการจัดระเบียบหาบเร่แผงลอยระดับเขตเพื่อคืนทางเท้าให้แก่ประชาชนโดยถือเป็นการดำเนินการตามนโยบายกรุงเทพมหานครในการจัดระเบียบยกเลิกการอนุญาตให้ทำการค้าหาบเร่แผงลอยโดยมีนายสมชีพชัยเขตผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตนายธวัชชัยช่างยั่งยืนหัวหน้าฝ่ายเทศกิจ ผู้แทนจากสถานีตำรวจในพื้นที่นะครับผู้แทนหน่วยงานและตัวแทนจากผู้ค้าในพื้นที่เขตบางแคนะครับร่วมประชุมณห้องประชุมเพชรเกษมเขตบางแคครับ
ต่อเนื่องกันค่ะทางสำนักงานเขตลาดกระบังทางสำนักงานเขตลาดกระบังได้จัดประชุมพิจารณากิจกรรมเพื่อเป็นการพัฒนาเรื่องการสร้างสุขภาวะชุมชนครั้งที่ 3/2559 เพื่อเป็นการยกระดับการสร้างสุขภาวะชุมชนที่ยั่งยืนต่อไป นายวีรพัฒน์ พันหารผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตลาดกระบังเป็นประธานในกิจกรรมเพื่อพัฒนาสุขภาวะชุมชนจัดขึ้นครั้งที่ 3/2559 โดยมีคณะผู้บริหารเขตเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมณห้องประชุมชั้น 3 สำนักงานเขตลาดกระบัง ทั้งนี้การประชุมเพื่อพิจารณาโครงการและกิจกรรมเพื่อพัฒนาสู่สุขภาวะในชุมชนในกลุ่ม 4 จำนวน 29 ชุมชนพื้นที่เขตลาดกระบังภาคเช้ามีการนำเสนอโครงการเพื่อพิจารณาจากผู้แทนชุมชนจำนวน 15 ชุมชนและภาคบ่ายจำนวน 14 ชุมชน เพื่อส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วมและกระบวนการเรียนรู้ของชุมชนส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาชุมชนให้ประชาชนในชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตลอดจนส่งเสริมการพัฒนาชุมชนไปสู่ความเป็นชุมชนสุขภาวะยั่งยืนให้กับผู้นำชุมชนเขตลาดกระบังต่อไป
ไปดูกันที่เขตมีนบุรีกันบ้างนะครับได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับความเรียบร้อยพร้อมกับกวดขันผู้ค้าให้หยุดขายสินค้าบนทางเท้าในวันจันทร์นะครับทั้งนี้เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน นายประเสริฐชวีอินผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตรักษาราชการแทนผู้อำนวยการเขตมีนบุรีพร้อมนายณรงค์ศักดิ์ชื่นสวัสดิ์หัวหน้าฝ่ายเทศกิจลงพื้นที่ตรวจสอบความเป็นระเบียบเรียบร้อยบริเวณถนนสีหบุรานุกิจ เขตมีนบุรีนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยสะดวกและปลอดภัยของประชาชนผู้ใช้เส้นทางนะครับ นอกจากนั้นรักษาราชการแทนผู้อำนวยการเขตมีนบุรีพร้อมคณะผู้บริหารเขตหัวหน้าเทศกิจเขตมีนบุรีเจ้าหน้าที่เทศกิจและเจ้าหน้าที่ทหารลงพื้นที่ไปกวดขันผู้ค้าให้หยุดขายสินค้าบนทางเท้านะครับในวันจันทร์โดยสามารถจับกลุ่มผู้ค้าที่ฝ่าฝืนได้จำนวน4ราย
ปิดท้ายการทางสำนักงานเขตบึงกุ่มทางสำนักงานเขตบึงกุ่มได้เปิดโครงการสภาเยาวชนกรุงเทพมหานครเพื่อเป็นการสร้างภาวะการเป็นผู้นำและการมีส่วนร่วมที่ดีให้กับเยาวชน นางสาวรจนาพิริยะอนนท์ผู้อำนวยการเขตบึงกุ่มเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสภาเยาวชนกรุงเทพมหานครกิจกรรมพิเศษสภาเยาวชนณห้องประชุมชั้น 6 สำนักงานเขตบึงกุ่ม ทั้งนี้มีผู้บริหารเขตผู้แทนชุดประสานงานในพื้นที่ผู้แทนสถานศึกษาชุมชนเข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิด โดยผู้เข้าร่วมอบรมประกอบด้วยเยาวชนจากชุมชนและสถานศึกษาในพื้นที่ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้เตรียมความพร้อมให้เยาวชน เป็นผู้นำในการดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนสังคม เป็นสมาชิกสภาเยาวชนที่รู้จักบทบาทหน้าที่ เป็นคณะกรรมการสภาเยาวชนเขตบึงกุ่ม และเป็นสมาชิกสภาเยาวชนกรุงเทพมหานครที่มีคุณภาพต่อไป
พักสักครู่ช่วงหน้ามาติดตามกันต่อครับ